วิธีการใช้งาน EEC Code for Future ขั้นแรกเข้าไปพิมพ์ลิงก์ อี อี ซี Code for Future ดอท คอม กดลงทะเบียน จากนั้นกรอกข้อมูลชื่อโรงเรียน ชื่อนักเรียน นามสกุลและรหัสนักเรียน ตามด้วยกรอกข้อมูลส่วนตัว โดยรหัสผ่านจะต้องมีทั้งตัวเลข สัญลักษณ์พิเศษ และตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างน้อยหนึ่งตัว เมื่อเสร็จแล้วกดยอมรับ จากนั้นไปที่ Gmail เพื่อทำการกดลิงก์ในการยืนยัน เข้าไปที่อีเมล EEC Code for the Future จากนั้นกดลิงก์ เลือกคอร์สเรียน และลงที่ Coding Scratch กดเริ่มเรียนได้เลย